มหาวิทยาลัยที่มีตำนานรักต้องห้าม วิญญาณคู่รักวนเวียนหลอกหลอน ชื่อรายการ ตำนานเล่าขาน เรื่องราวจากเงามืดของสถาบัน ตอนที่ พิเศษ มหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ภักดี ตำนานรักต้องห้ามและวิญญาณคู่รัก เพลงบรรเลงเปิดรายการแนวลึกลับ ผสมผสานความคลาสสิกของดนตรีไทยเดิมเล็กน้อย ประมาณ 15-20 วินาที แล้วค่อยๆเฟดลง พิธีกรหนึ่ง สวัสดีครับ หรือค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรายการ ตำนานเล่าขาน เรื่องราวจากเงามืดของสถาบัน วันนี้ผมหรือดิฉัน ชื่อพิธีกรหนึ่งและชื่อพิธีกรสองขอพาทุกท่านย้อนอดีตไปสู่เรื่องราวความรักอันโศกเศร้า ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสถาบันการศึกษาเก่าแก่แห่งหนึ่งในประเทศไทยครับค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณชื่อพิธีกรหนึ่ง และเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ความรักที่สวยงาม แต่กลับเต็มไปด้วยอุปสรรค ความเจ็บปวด และจุดจบอันน่าเศร้า จนนำไปสู่ตำนานหลอนที่เล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น นั่นคือเรื่องราวของมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ภักดี กับตำนานรักต้องห้ามของคุณชายพิพัฒน์และเมทินี ที่เชื่อกันว่าวิญญาณของทั้งคู่ยังคงวนเวียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ภักดี เป็นมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถาบันชั้นสูงในการผลิตบุคลากรสำหรับราชการและสังคม ด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม อาคารเรียนเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความขลัง และสวนหย่อมที่เขียวชอุ่ม มันเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนจะไร้ที่ติสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่หาความรู้ แต่ภายใต้ความสง่างามเหล่านั้น กลับมีเรื่องราวความรักที่ถูกตีตราว่าต้องห้าม และจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น จนกลายเป็นตำนานที่หลอกหลอนใจนักศึกษา และบุคลากรของมหาวิทยาลัยมาจนถึงปัจจุบันครับ ท้ายใต้ หัวข้อที่ 1 ต้นกำเนิดแห่งความรักต้องห้าม คุณชายพิพัฒน์และเมทินี พิธีกรหนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคที่สังคมไทยยังคงการแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างชัดเจน แม้จะมีการปฏิรูปประเทศไปมากแล้ว แต่ฐานะทางสังคมก็ยังคงมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อชีวิตผู้คน พิธีกรสองคุณชายพิพัฒน์เป็นบุตรชายคนเล็กของตระกูลผู้ดีเก่า มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นที่หมายปองของหญิงสาวมากมาย ท่านเป็นนักศึกษาแพทย์ที่มีอนาคตสดใส รูปงาม สุภาพ และเปี่ยมด้วยความเฉลียวฉลาด พิธีกรหนึ่ง ในขณะที่เมทินีเป็นเพียงหญิงสาวสามัญชนจากครอบครัวฐานะธรรมดา แต่เธอเป็นผู้หญิงที่งดงามทั้งรูปกายและจิตใจ เปี่ยมด้วยปัญญา และเป็นนักศึกษาที่โดดเด่นด้านอักษรศาสตร์ เธอได้รับทุนการศึกษาเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถของตนเอง โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตก็ไม่อาจทราบได้ ทั้งสองได้พบกันบ่อยครั้งในห้องสมุดกลางเก่าแก่ของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทั้งคู่มักจะไปอ่านหนังสือและค้นคว้าหาความรู้ คุณชายพิพัฒน์มักจะประทับใจในความฉลาดหลักแหลมของเมทินี ส่วนเมทินีเองก็ชื่นชมในความอ่อนโยนและวิสัยทัศน์ของคุณชายพิพัฒน์ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาจากความชื่นชม กลายเป็นความรักที่ลึกซึ้งอย่างรวดเร็ว พวกเขามักจะใช้เวลาด้วยกันในมุมสงบของห้องสมุด หรือเดินเล่นในสวนป่าในภายในมหาวิทยาลัย ยามค่ำคืนที่ท้องฟ้ามีดวงดาว พวกเขาก็แอบพบกันที่ระเบียงของหอพักหญิง ซึ่งเป็นจุดที่มองเห็นทิวทัศน์ของเมืองยามราตรีได้อย่างสวยงาม พิธีกร 2 ความรักของทั้งคู่เบ่งบานอย่างลับๆ ท่ามกลางบรรยากาศของสถาบันที่เคร่งครัด แต่ในยุคสมัยนั้น ความรักต่างชนชั้นเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวผู้ดีเก่าของคุณชายพิพัฒน์ท้ายใต้หัวข้อที่ 2 โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝัน จุดจบแห่งรักต้องห้าม พิธีกร1ความลับไม่มีในโลกฉันใด ความรักที่เก็บงำไว้ก็ย่อมถูกเปิดเผยฉันนั้น ไม่นานนัก เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณชายพิพัฒน์และเมทินี ก็เริ่มแพร่สะพัดไปในหมู่นักศึกษาและบุคลากร จนกระทั่งไปถึงหูของครอบครัวคุณชายพิพัฒน์ พิธีกร 2 แน่นอนค่ะ ว่าปฏิกิริยาของครอบครัวคุณชายพิพัฒน์นั้น รุนแรงและเด็ดขาด พวกเขาไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้อย่างสิ้นเชิง มองว่าเมทินีไม่คู่ควรกับสถานะและอนาคตของคุณชายพิพัฒน์ ครอบครัวสั่งห้ามไม่ให้ทั้งคู่พบเจอกัน ขู่จะถอนทุนการศึกษาของเมทินี และส่งคุณชายพิพัฒน์ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ เพื่อแยกทั้งคู่ออกจากกัน เมทินีถูกกดดันอย่างมากจากสังคมรอบข้าง และความรู้สึกผิดที่เธออาจจะเป็นต้นเหตุให้อนาคตของคุณชายพิพัฒน์ต้องพังทลาย ส่วนคุณชายพิพัฒน์ก็ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ท่านต้องเลือกระหว่างความรักกับเมทินี หรือการเชื่อฟังครอบครัว และรักษาหน้าตาของวงตระกูล พิธีกร 2 ในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนพรำและท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกทึม คุณชายพิพัฒน์และเมทินีได้ตัดสินใจที่จะพบกันเป็นครั้งสุดท้ายที่ระเบียงคู่รัก บริเวณชั้นสูงสุดของห้องสมุดกลางเก่าแก่ ซึ่งเป็นจุดที่พวกเขาเคยแอบพบกันเสมอ พิธีกรหนึ่งเชื่อกันว่าในคืนนั้น ทั้งคู่ได้พูดคุยกันถึงทางออกของปัญหา ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางแก้ไขได้ ความสิ้นหวังเข้าครอบงำจิตใจของพวกเขาอย่างรุนแรง เมื่อความรักที่บริสุทธิ์ถูกปิดกั้นจากกำแพงทางสังคมที่มองไม่เห็น พิธีกร 2 ท้ายที่สุดด้วยความรักที่ลึกซึ้งแต่ไม่สามารถเป็นจริงได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตลงพร้อมกัน ด้วยการกระโดดลงมาจากระเบียงห้องสมุดกลางแห่งนั้น เพื่อให้วิญญาณของพวกเขาได้อยู่คู่กันตลอดไปในโลกหลังความตาย พิธีกรหนึ่งข่าวการเสียชีวิตของคุณชายพิพัฒน์และเมทินี สร้างความตกใจและสะเทือนใจให้กับทั้งมหาวิทยาลัยและสังคมในขณะนั้นอย่างมาก มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ถูกจดจำและเล่าขานต่อกันมา ไม่ใช่เพียงในฐานะเรื่องราวความรักที่น่าเศร้า แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานเร้นลับที่ผูกติดอยู่กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบัน หัวข้อที่ 3 ร่องรอยอาถรรพ์และเรื่องเล่าสยองขวัญจากรุ่นสู่รุ่น พิธีกร 2 หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรม การเสียชีวิตของคุณชายพิพัฒน์และเมทินี ก็ได้ทิ้งร่องรอยอาถรรพ์เอาไว้ในมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ภักดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณห้องสมุดกลางและพื้นที่ใกล้เคียง พิธีกรหนึ่ง เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุด คือการพบเห็นเงาคู่รัก หรือบางครั้งก็เป็นเงาสองเงาที่กำลังโอบกอดกันอยู่บริเวณระเบียงห้องสมุดกลางเก่าแก่ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันครบรอบการเสียชีวิตของทั้งคู่ พิธีกร 2 นักศึกษาที่ต้องอ่านหนังสือดึกๆในห้องสมุด หรือยามที่เฝ้าเวรยาม มักจะรายงานว่าได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายเสียงคนคุยกัน หรือเสียงเพลงไทยเดิมแสนเศร้าลอยมาตามลม บางครั้งก็ได้กลิ่นดอกมะลิหอมฟุ้ง ซึ่งเป็นดอกไม้โปรดของเมทินี เชื่อกันว่ากลิ่นนี้เป็นสัญญาณว่าวิญญาณของทั้งคู่กำลังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในหอพักเก่าที่เมทินีเคยอาศัยอยู่ หรือห้องเรียนที่ทั้งคู่เคยใช้ บางครั้งไฟก็ประพริบเอง หนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะตกลงมาเอง หรือได้ยินเสียงคนเดินในห้องว่างเปล่า ราวกับว่าวิญญาณของพวกเขายังคงคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีชีวิตอยู่ และใช้ชีวิตในฐานะนักศึกษา เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่คำบอกเล่าปากต่อปาก แต่ยังถูกนำไปสร้างเป็นละครเวที ภาพยนตร์สั้น และบทประพันธ์ต่างๆ โดยนักศึกษาและศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยทำให้ตำนานรักต้องห้ามนี้ยังคงมีชีวิตชีวา และถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่เสื่อมคลายสำหรับหลายคน เรื่องราวของวิญญาณคู่รักไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องหลอกหลอน แต่ยังเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความรัก และโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความไม่เข้าใจและกำแพงทางสังคม พิธีกร 2 เรื่องราวของคุณชายพิพัฒน์และเมทินีอาจฟังดูเป็นเพียงแค่ตำนานสยองขวัญ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไป เราจะพบว่ามันแฝงไปด้วยข้อคิดและบทเรียนอันทรงคุณค่าที่ยังคงมีความสำคัญในสังคมปัจจุบัน พิธีกรหนึ่งประการแรกคือเรื่องของอคติทางสังคมและชนชั้น ในอดีตกำแพงเหล่านี้เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตผู้คน และเป็นเหตุผลหลักที่ให้ความรักของทั้งคู่ต้องจบลง แม้ในปัจจุบันสังคมจะเปิดกว้างมากขึ้น แต่เราก็ยังคงเห็นอคติบางรูปแบบที่ยังคงส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตของผู้คนอยู่เสมอ ประการที่ 2 คือความสำคัญของความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ หากคนรอบข้างและครอบครัวสามารถเปิดใจยอมรับความแตกต่าง และเห็นคุณค่าของเมทินีในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรัก ความสุข และความสามารถ โศกนาฏกรรมอาจจะไม่เกิดขึ้น และประการสุดท้ายคือ ผลกระทบของแรงกดดันต่อสุขภาพจิต การที่คนหนุ่มสาวในวัยที่กำลังเติบโต ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากสังคมและครอบครัว โดยปราศจากทางออกหรือการสนับสนุนที่เพียงพอ อาจนำไปสู่ความสิ้นหวัง และการตัดสินใจที่แก้ไขไม่ได้ เช่นเดียวกับที่คุณชายพิพัฒน์และเมทินีประสบมา ตำนานรักต้องห้ามนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าสยองขวัญที่ทำให้ขนลุก แต่มันเป็นเหมือนอนุสาวรีย์แห่งความรักที่ถูกสังคมบีบคั้น และเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาทางสังคมที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกของเรา แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด อาคารเรียนเก่าแก่จะถูกบูรณะ ห้องสมุดจะถูกปรับปรุงให้ทันสมัย แต่ตำนานรักของคุณชายพิพัฒน์และเมทินี จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณแห่งมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ภักดี และเป็นสิ่งที่เตือนใจให้คนรุ่นหลัง ได้ตระหนักถึงพลังของความรัก ความสำคัญของการยอมรับความแตกต่าง และผลกระทบของการตัดสินผู้อื่น เพียงเพราะฐานะหรือชาติตระกูล บทสรุปและปิดรายการ พิธีกร 2 และนี่คือเรื่องราวของมหาวิทยาลัยรัตนโกสินทร์ภักดี กับตำนานรักต้องห้ามที่ถูกหลอมรวมเข้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ จนกลายเป็นตำนานเล่าขานที่ยังคงสะกดใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พิธีกร 1 หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังได้ทั้งความตื่นเต้น ความหดหู่ และข้อคิดต่างๆ กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านผู้ฟังมีประสบการณ์ หรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับตำนานรักต้องห้าม หรือเรื่องลี้ลับในมหาวิทยาลัยของท่าน ก็สามารถส่งเรื่องราวมาแบ่งปันกับเราได้ที่ ช่องทางการติดต่อ เช่น อีเมล โซเชียลมีเดีย นะครับ หากท่านผู้ฟังมีประสบการณ์ หรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับตำนานรักต้องห้าม หรือเรื่องลี้ลับในมหาวิทยาลัยของท่าน ก็สามารถส่งเรื่องราวมาแบ่งปันกับเราได้ที่ ช่องทางการติดต่อ เช่น อีเมล โซเชียลมีเดีย นะครับ สำหรับวันนี้รายการตำนานเล่าขาน เรื่องราวจากเงามืดของสถาบัน ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวตำนานที่น่าติดตามยิ่งกว่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เพลงบรรเลงปิดรายการแนวลึกลับแบบเดียวกับตอนเปิด ค่อยๆ ดังขึ้นและเฟดลงจนจบ